นะครับ อันนี้หลังจากเติม น้ำมันพืชนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือขับมาประมาณเกือบ 20 โลแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ สมรรถนะก็เหมือนเดิมนะครับ ขับเหยียบ ปูดป๊าดได้เหมือนเดิมนะครับ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ นะครับ ก็ถือว่าปกติ แต่ไอ้ที่ว่าไม่ปกติอยู่อย่างนึงคือว่ารู้สึกว่า เครื่องมันนิ่งขึ้น ตอน slow มันจะไม่มีอาการสั่น แบบเครื่องมันนิ่งนิ่งกว่าเดิมนิดนึงนะครับ จากที่สัมผัสได้จากสังเกตได้ปกติมันจะสั่นๆที่พวงมาลัยตอน slow นะครับ ตอนจอดนิ่งๆนี่คือจอดนิ่งๆคือมันเครื่องมันไม่สั่นนะครับ รถมันไม่สั่น นิ่งกว่าเดิม slow นิ่งนะครับ แล้วก็เหยียบได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่จะ test เหยียบนะครับ คือคันเร่งมันจะมาแบบว่า แต่นี่จะเหยียบเข้าอุโมงค์เลยนะครับ ก็ดูนะครับโอ้รอบ torque ขึ้นดูนะครับ 4,000 รอบ 4,000 รอบเปลี่ยนนะครับ 4,000 รอบเปลี่ยน 3,000 120แล้วนะครับ มาเว็บเดียวเลยนะครับ แล้ว ด้านหลังไม่มีควันเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นดีเซลธรรมดาตอนเหยียบแบบเหยียบกระทืบคันเร่งมันจะมีควันออกมาด้วยนะอันนี้ไม่มีควัน ถือว่าดีกว่าดีเซลนะครับ น้ำมันปาล์มใช้ได้นะครับ แต่ถ้าให้เข้าสูตรหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือ 100 ลิตรนะครับ ผสม E85 ไปสักประมาณ 5 ลิตร แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันหอมก็เอา 2T ของ คัตตอนนะครับ ที่มีกลิ่นหอมๆนะครับ ใส่เข้าไปสักหน่อยนะครับให้มันพอได้มีกลิ่นหอมนะครับ มันจะได้ไม่มีกลิ่นน้ำมันพืชนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ น้ำมันตัวนี้ ใช้ได้ นี่รถรุ่นใหม่ใช้ได้คือไอ้รถโบราณแบบเก่าๆแบบกึกๆก็ยังใช้ได้สบายเลยนะครับ เอาแบบสบายเลยนะครับ คือถ้าผ่านระบบเซ็นเซอร์ไปได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงแรงอัดอะไรพวกนี้มันจะวัดตลอดนะครับ ถ้าเป็นคันเร่งไฟฟ้าควบคุมด้วย ECU นี่มันจะวัดแรงอัด วัดท่อไอเสีย วัดเขม่านะครับ วัดว่าการเผาไหม้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยมันจะขึ้นโชว์ที่ถ้าว่ามันใช้งานไม่ได้มันจะขึ้นโชว์ที่ หน้าปัดเลยนะครับ หน้า control เลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับน้ำมันพืช 100% นะครับ ทดลองแล้ว จบข่าวนะครับ จบข่าว ลองไปใช้กันดูนะครับ โอเคเยี่ยม